ครับ
มารับเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับแบบว่าคือช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราก็แบบว่าการเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่นต้องตรวจสอบต้องอะไรยังไงบ้างครับการของอา
อ๋อ กลัวกลัวจะเป็นบอสใช่ไหม
เออ
ก็ เป็นธุรกิจของ บริษัทเขาเองอะนะฮะแล้วก็เขาก็ขายสินค้าของเขาเองไม่ได้มี ใครไปขายต่อ
เออเออ
ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรอะ
แสดงว่าอาก็ตรวจสอบ
ตรวจสอบฮะตรวจสอบฮะเพราะว่า
ระดับหนึ่งเหมือนกันเออ
บริษัทที่เขาติดต่อมาเขาก็ ดูแลอย่างดีแล้วเขาก็ รู้ ขั้นตอนของการทำธุรกิจว่ามันเป็นธุรกิจธรรมดานี่แหละก็คือว่าขายของขายกาแฟซึ่งมีความอร่อยรสชาติดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยฮะ
อาก็
อย่างตัวอาตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะ
ฮะ ตัดสินใจก็คือตัดสินใจนานเพราะว่าก็ต้อง ทดลองดื่มก่อนทดลองดื่มก่อนว่า ดีไหมดีจริงไหมแล้วก็ ก็ดูข้างกล่องด้วยว่าไอ้ส่วนผสมต่างๆนานาเนี่ยมันมีจะมีโทษมีอะไรต่างๆนานาไหมซึ่งก็ให้หลานซึ่งเป็นหมอดูแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีโทษไม่มีโทษไม่มีโทษแล้วก็มีวิตามินต่างๆนานาผสมไปด้วยนะฮะก็เลยเอ๊ะก็ดีนี่รสชาติก็ดีแล้วก็กลิ่นก็หอมแล้วก็ยังมีประโยชน์จากแคลเซียมประโยชน์จากคอลลาเจน type 2 ด้วยฮะ
เพราะตัวอาเองก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้รับงานพรีเซนเตอร์อะไรแบบมากมาย
อ่า รับยากมากฮะรับยากรับยากมาก
เออ
ก็คือ แทบจะไม่ได้รับเลยก็ว่าได้แต่อันนี้รับเพราะว่า
เออ
ก็ดีก็ดีนี่ผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์
ผ่านเกณฑ์ เออ
อย่างอาต้องสกรีนเยอะไหมคะแบบ
เออ
ก็
มากขึ้นกว่าเดิมไหมตอนทีนี้
เออแบบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการ
คือถ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง แล้วมันจะต้องกินเข้าไปเนี่ยดื่มเข้าไปกินเข้าไปเนี่ยเราระวังเป็นพิเศษเพราะว่ากลัวว่าใครเขาจะไป
อ่า
กินเข้าไปแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราจะทำไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเราต้องสกรีนอย่างดีที่สุดแล้วว่ามันไม่มีโทษไม่มีอะไรต่างๆนานาเพราะก็ด้วยการอะไรก็คือการทดลองกินเองเป็นเวลาเดือนหนึ่งนี่แหละแล้วก็ได้ความรู้สึกก็รู้สึกว่าได้ผลอย่างที่เราต้องการนะฮะ
อันตรายเลย
อย่างในแง่ของแบบธุรกิจนะคะมันของอามีสกรีนหรือว่าให้ทีมกฎหมายอะไรอย่างนี้มี
ดูมีทีมที่เขาติดต่อมาเขาก็จะดูทุกอย่างว่าผ่านอย.ไหมอะไรต่างๆนะคนที่เขาติดต่อนะเขาก็ดูว่าผ่านอย.ไหมผ่าน ขั้นตอนอะไรต่างๆมันถูกต้องตามหลักเกณฑ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างระยะเวลาการเป็นพรี
ก็
ฮะ
เซนเตอร์ของอากี่ปีครับ
อะไรนะฮะ
ระยะเวลาการเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์
ปี แบบ ปีต่อปีหรือแบบ
อันนี้ 6 เดือนเท่านั้นเอง6 เดือนรับ6
เออ
เดือนก่อนแล้วก็พอหมดพ้น6 เดือนก็ไม่ได้เป็นหรือว่าอาจจะเป็นต่อก็แล้วแต่ ก็เป็นปีครั้งละ6 เดือนฮะ
จากกระแสข่าวตอนนี้
ฮะ
มันทำให้อากลัวไหมคะเพราะหลายคนก็แบบ
มีไม่น่าจะกลัวอะไรอะเพราะ
ตรวจสอบแล้ว
ว่ามันดูแล้วแล้วก็มันเป็นการขายกาแฟธรรมดาเท่านั้นเองไม่ได้เป็นขายกาแฟ <laughs> ที่อาจจะเป็น downline หรือไปเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่
ไม่ได้มีระบบตัวแทนอยู่แล้ว
อย่างนั้น ไม่มีระบบตัวแทนไม่มีนะก็คือมันขายกาแฟโดยตรงเลย ก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไร
ครับผมตอนนี้สุขภาพของคุณอาเป็นไงบ้างครับผม
ก็ ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะก็ยัง
แข็งแรง
กระปรี้กระเปร่ายังแข็งแรงอะไรอยู่ก็รู้สึกว่า ก็ดีนะก็อายุขนาดนี้แล้ว
อาหารการกิน <laughs> อาหารการกินต้องระมัดระวังมากขึ้นขนาดไหนครับผม
ก็ระมัดระวังฮะระมัดระวังมากขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับระมัดระวังว่าอื้อหืออะไรก็แตะไม่ได้เลยทีเดียวอะไรเงี้ยก็ยังมีว่า เกเรบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ย ก็ไม่ถึงกับ100%ว่าจะต้อง strict ว่าจะต้องกินเท่านี้อะไรต่างอันนี้ก็คือบางทีก็เอาตามใจปากบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยบางทีก็ดูแลตัวเองหน่อยแต่ว่าการออกกำลังกายก็ จะออกกำลังกาย ค่อนข้างจะทุกวันจากการเดินเร็วบนสายพานนะ
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้พอนึกอยากกินกินเลยกินได้เลย
ถ้านึกอยากกินก็กินแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า
กินบ่อย
จะกินทุกมื้อทุกอะไรต่างๆนานาถ้านึกอยากกินก็กินอะไรเงี้ยคือไม่ strict ตัวเองจนกระทั่งว่า หาความสุข
ๆ <laughs> กินทุกวัน
จากการกินไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ ครับผม
ก็มีปล่อยบ้างอะไรเงี้ย
เราเดินสายพานออกกำลังกายประจำเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็เป็นค่อนข้างจะประจำฮะถ้าไม่มีงานเช้าจริงๆเราก็จะออกกำลังกายตอนเช้า
ขออนุญาตถามอีกเรื่องครับผมตอนนี้วงการละครบ้านเราครับผมค่อนข้างที่จะอย่าง
ครับผม
ทีวีทั้งหลายเขาก็ซบเซานะครับคุณอามีผลกระทบยังไงบ้างไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ถามว่ามีผลกระทบไหมก็ ละครน้อยลง
อืม
ละครน้อยลง น้อยลงอ่ะน้อยลงน้อยลงอย่างผิดสังเกตแต่ก็ยังมีอยู่นะฮะแต่น้อยลงอย่างผิดสังเกตก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆก็คือว่าอาจจะแต่ว่า
อ่า ครับ
มันอาจจะกลับฟื้นมาอีกทีก็ได้เพราะว่ามันก็ยังมีช่องอย่างช่องวันเขาก็ยัง ตั้งใจทำละครเขาแบบ อย่างเต็มที่อยู่นะฮะ
แผนการรับงานของคุณอาตอนนี้ยังไงบ้างครับในหนึ่งปีแบบว่ารับกี่เรื่องเรื่องหรือสองเรื่องหรือว่ายังต้องออกจากบ้าน7
ฮะ
วันทุกวัน
ก็ ตอนนี้ก็ยังออกจากบ้าน7 วันอยู่แต่เขาไม่ได้เอาทุกวันนะฮะเขาก็ไม่ได้เอาทุกวันเขาก็บางทีเราก็หยุดธรรมดาเขาก็ไม่ได้มุดเขาขอคิวละครเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้เอาทุก7
7วันอยู่
วันเต็มๆเขาก็ วันนี้ไม่ว่าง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 ก็มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีให้เราพักบ้าง
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วความสุขของคุณอาคืออะไรในวัยใกล้70น่าจะ70
เออ มันยังมีความสุขจากการแสดงละครอยู่เลย
เออ
ยังมีความสุขจากการแสดงละครอยู่เลยยังมีความสุขทุกครั้งที่ไปกองถ่ายยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอเพื่อนร่วมงานยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้ interpret บทได้อะไรต่างๆนานาคือ ได้สวมบทบาทเป็นตัวคนโน้นคนนี้อะไรมันยังมีความสุขตลอดเวลา ซึ่งถ้าเมื่อกี้ถามก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาทำไงดี
ครับผม
แต่ว่า มันก็เป็นไปตามยุคสมัยฮะก็แล้วแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ฮะ
อย่างตัวอามีแบบรับมือ ถ้าเกิดวันไหนมันแบบ
ละครไม่มีเลยไม่มีการผลิตใหม่เข้ามาเลย
อ๋อมันยังมีการพากย์หนังอยู่เพราะว่ามีอาชีพอีกอาชีพนึงก็คืออาชีพพากย์หนัง
อ๋อ
ยังพากย์หนังอยู่ยังพากย์หนัง
แต่ต่างประเทศ
หนังจีนหนังเกาหลีหนังอะไรต่างๆยังพากย์อยู่ฮะก็ยังมีอันนี้อยู่มันจะทำควบคู่กันไปตั้งตลอดเวลาตั้งแต่ทำงานมา
โอเคขอบพระคุณมากครับผมเวลาเดี๋ยวให้น้องๆ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อาเดี๋ยวไปอินเสิร์ตแป๊บนึง
ถ่ายรูปกันครับ
ครับ
ครับเราก็ถ่ายด้วยนี่ก่อน